สวัสดีค่ะ พามาเก็บเห็ดอีกค่ะ นี่ เห็ดพี่น้อง เอามานี่ไหมนี่เห็นไหมถือตาไปใส่เลย นี่พี่น้องเห็นปะ ก็เก็บเห็ดข่อย
เดี๋ยวเอามั่งนี่ก่อน
นี่ อีมันจังดอกไง
โอ้ยโอ้ยเป็นเหยียบเห็ดว่ะ
<laughs> เอามองนี่ดอกง่ายๆนี่ไหม จังไปฝุ่นฝุ่นมันดอกน้อย นี่เห็นมันดอกง่ายๆนี่ เอ๊ะ เก็บ ซอยกันพี่น้อง ตา พากันมาสองคนมาเนี่ย มาสองคนกับเพื่อน พ่อใหญ่ไม่มาพ่อใหญ่ไปทำงาน หัวก็มา เอาทางหลังคุณหน่อย คุณ มองหลายๆให้หมูเก็บ มองน้อยๆเจ้าของเก็บ เพราะว่าบ่หลายเนาะเนาะมันพาหมูมา หมูเก็บอยู่พุ่น งามๆพี่น้อง สามดอก วันนี้มากับหมู สามดอกค่ะ นี่อีกจุ่มหนึ่ง เฮ็ดเองทายเองพุ่นเนี่ยพ่อใหญ่เพิ่นไปทำงาน มากับเพื่อนพาเพื่อนมาเก็บหมู่นี่ ยายจอย ว่าสิบ่เอาล่ะ อดบ่ได้พี่น้อง เอาจักกะคุกัน หัวก็มาหอด เกิดหลายคือเก่า มาเด้อมาเก็บเห็ดทำกัน เลือกเอาเลือกเอา เอาแต่ดอกฟองงามๆ เอานี่ก็น้อยโพดเนาะพี่น้องเนาะ นะ มันนี้ยายจอยได้ ขาตั้งกล้องไหมพี่น้อง ขาตั้งกล้องเก่ามันเป็นสีหนักๆ พาหมู่มาเก็บ นี่ พุ่นหมู่เก็บอยู่ทางเทิง หมู่เก็บอยู่ทางเทิง ยายจอยย่างลงมาล่าง น้อง ออกเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ ดอกแห้งดีดีมื้อเนี่ย ดอกแห้งดีคัก พาหมู่มาเก็บพี่น้อง หมู่สะออนเห็ด หมู่เห็นเห็ดแล้ว <laughs> ฟังเก็บเห็ดบักไงหมู่ พี่น้อง ป่าเห็ด อันนั้นเป็นตาย้าน โอ้ย สับเปียก เออ เดี๋ยวเอาถุงให้ เอาถุงให้ โอ้ย สับเปียกกว่านะหมู่ข่อยพี่น้อง ฮะ โอ้ยเนาะ อ่ะ เป่าหลายเนาะ ปิดน้ำยังไงยังว่าปิดบ่เนียน มื้อนี้มาสองคน สองสาว สาวหนึ่งเฒ่า สาวหนึ่งหนุ่ม สาวเฒ่าก็แม่นยายจ้อยนี่แหละพี่น้อง สาวหนุ่มแม่นสาวนี้ พี่นิก เอาพี่นิกออกกัน นี่พี่น้องหัวก็ไม่ <laughs> พี่น้องเนี่ย เออ หลายอีหลีว่าเลี้ยงเห็ดนะ เก็บ เก็บพี่น้องเก็บ เก็บม่วนๆ วันนี้เก็บม่วนๆ เห็ดดอกแห้งๆ มื้อนี้บ่เปลี่ยนบ่หยังเลย อ่ะ พี่น้อง ยายจ้อยเก็บบ่เปล่าดอก ยายจ้อยพาหมู่มา ให้หมู่เพิ่นเก็บเอา อุ้ย เห็ดรังเหลี่ยเอาไปหยังเนาะ เอาไปเฮ็ดอิหยังกิน เอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นติ ขนาดว่าบ่เก็บเลยนี่พี่น้อง เปิดใบไม้ออก มองอันกลุ่มใหญ่ๆ ยายจ้อยบอกให้หมู่เก็บเอา ยายจ้อยมาหาเอากลุ่มน้อยๆ เนาะ มองอะไรมันเลยเกิดหลายๆ ยายจ้อยบอกหมู่ลงไปเก็บ เออ พ้อบ่ คันว่าพ้อก็ย่างขึ้นมา เอิ้นหากัน <laughs> มาสองคน เอากันว่าใส่บ่ได้มันโทรเขาได้อยู่ติ พี่น้อง โอ้ มาพี่น้อง เป็นนั่นเลย เป็นแผ่น เป็นแผ่นเลย เห็นเลย นั่นเลยก็เลอะพอนะ ยายจ้อยก็ได้
เอาไปตากแดดแล้วไปใส่อันนี้ก็เพราะว่า
เออ เดี๋ยว
เอาไปหมกไว้ในข้าวสาร
โทรศัพท์เพิ่นถืกน้ำพะนะพี่น้อง
ย่านได้ไม่เยลี่โทรเขาแล้วนี่
คักเนาะ อยู่ไส อยู่ไสสิว่าตัว สิไปหาเด้อสิว่าตัว มาแม่สิถ่าอยู่ป่านี่ล่ะ สิได้รู้บัดนี้มาเองโลดบัด สิบ่ได้พามา ฮอดหน้ามัน ลิงมา ลิงมาหม่องนี้โลดบัด เออ ข่อยบ่ได้เป็นเพื่อนลาวเนาะ ข่อยบ่ได้เป็นเพื่อนลาว มันก็บ่เห็นกันแล้ว อ่ะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆ มึงยายจ้อยได้เต็มตาแล้วพี่น้อง <laughs> ถืกใจเพิ่นคักบัด เอ๊ะ เดี๋ยวได้ออกไปใส่รถซะก่อน เขามาใหม่ติ เอ๊ะ บ่หลายดอกพี่น้อง มีสองดอก แต่ว่าหางดอกสีใหญ่เนี่ย เอาพี่เนกออกกัน นี่แต่พี่เนก ดอก เสียงรถกะเลียนอยู่เอียดแอดอยู่รถกะได้ มันบ่ไกลจากทางดอก บ่เอาเด้นี่พี่น้อง ขนาดบ่เอา ป๊าด เห็ดอีหยังพี่น้อง เอ๊ะ กินได้บ่นี่แหม มาหลายคักแท้ <laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆ อันนั้นดอกอ่อนๆ เพิ่น เห็ดอีหยังนั่นพี่น้องเอ้ย ไผฮู้บอกแหน่เด้อ สิว่ากินได้บ่ นั่นน่ะ โอ้ นี่ เป็นแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าหอมอยู่ เห็ดอีหยังวุ้นนี่เนาะ นี่ อีกจุ่มหนึ่ง ลงไปล่างบ่มีพี่น้อง ขึ้นมาจัง พ่อ หมู่ข่อยไปใส่นอกบ้าน ขึ้นมาพี่ ขึ้นมาพี่ อย่าลงไป อันมีบ่ ข่อยลงไปแล้วอันบ่พอ